ร่างกายเราอะค่ะมันคือแหล่งของ อ่ามันคือแหล่งดูดซับอะค่ะ คือ เราใช้ร่างกายเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการหาเงิน แล้วเงินก็สร้างทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เงินสร้างอะไรเงินสร้างบ้านเงินสร้างรถเงินสร้างเสื้อผ้าเงินสร้างอาชีพเงินสร้างความสุขเงินสร้างอาหารเงินทุกอย่างทุกคนอย่าปฏิเสธนะคะว่า จะไม่ชอบเงินนะคะรองเท้าที่ใส่ก็เงินกางเกงในก็เงินเสื้อในก็เงินตุ้มหูก็เงินทุกคนค่ะทุกอย่างที่เราเห็น ด้วยตาสร้างมาด้วยเงินทั้งนั้นไม่มีอะไรงอกมาเองแม้กระทั่งกระดาษหนึ่งแผ่นหนึ่งใบ กระดาษหนึ่งใบแบบนี้ค่ะยังใช้เงินสร้างเลยค่ะ นะคะเพราะถ้าไม่มีเงินไม่มีมาครอบครองเพราะฉะนั้นแล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเงิน ร่างกายค่ะ ร่างกายเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนค่ะจงมาเห็นความสำคัญของร่างกายกันนะคะอย่ารอให้ร่างกายเอาคืน เราใช้ร่างกายหาเงินเพื่อตอบ สนองความต้องการของเรา ได้บ้านได้รถ ได้อะไรก็ตามใช้เงินหมดขนาดผู้ชายจะเอาผู้หญิงยังต้องใช้เงินผู้หญิงจะเอาผู้ชายยังต้องใช้เงินถูกต้องไหมคะคือไปสู่ขอน่ะเออประมาณนี้ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างใช้เงินหมดเลยแต่ว่า คุณลืมไปหรือเปล่าว่า สิ่งแรกของการหาเงินคืออะไรร่างกายค่ะแล้วเรากลับไม่ดูแลเขาเลยบางคนก็ปล่อยให้ตัวเองโทรมบักคึกบักคักคุณกำลังทำร้ายจิตและ ร่างของคุณคุณอาจจะบอกว่าก็มันไม่มีเวลาก็มันเป็นแบบแบบแบบฉันเป็นคนแบบนี้ก็ใครไม่ชอบเจ้าหัวมันอะไรแบบนี้ค่ะมันจริงอยู่ค่ะแต่กายของเราอะค่ะ แต่กายของเราหรือร่างของเราอะทุกคน พอเราเสพอะไรให้เขาอะค่ะ ความหดหู่เสพความขี้เหร่เสพความไม่มีความสุขกายมันเสพแล้ววันหนึ่งมันเอาคืนเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองเรามีเวลาไม่เยอะแล้วนะเดินทางมากันกี่ปีแล้วคะบางคนสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบก็มีเดินทางกันมาไกลแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเหลือเวลาไม่เท่าไหร่ ปลุกพลังงานในชีวิตของเราค่ะปลุกตัวเองขึ้นมาค่ะนะคะเราไม่มีใครวัดได้หรอกว่าใครเหลือกี่ปีอ่ะฉันเหลือห้าปีก็จะไปแล้วนะฉันเหลือสิบปีฉันจะไปแล้วนะฉันเหลือสามสิบปีฉันจะไปแล้วนะฉันเหลือสี่สิบปีฉันจะไปแล้วนะทุกคนเรามีเวลาเหลือไม่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นปลุกตัวเองขึ้นมา ทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายแข็งแรงทุกคนค่ะอย่านอนดึกนะคะกินอาหารที่มีประโยชน์กินผักกินผลไม้บ้างนะคะที่สำคัญที่สุดนะคะขับถ่ายให้เป็นเวลาออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยนะคะไม่เคยยิ้มก็ยิ้มซะยิ้มทั้งวันยิ้มมีความสุขไม่เคยมีความสุขก็สร้างความสุข ทุกคนคะเมื่อร่างกายอ่ะมันได้รับสิ่งดีมันแข็งแรงมันสร้างเงิน ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองอะไรที่ไม่ดีรู้ว่ามันไม่ดีอย่ากิน อะไรรู้ว่านอนดึกมากแล้วมันทำร้ายตัวเองก็นอนให้เร็วขึ้น อะไรที่เครียดก็หาเรื่องที่มีความสุขมาใส่ตัวเองบ้าง แล้วเมื่อร่างกายเราอะค่ะมันเอาคืนวันนี้หาหาหาพอร่างกายเอาคืนทุกคนเอาเงินค่ะไปรักษาร่างกายเอาร่างกายไปนอน ไอ ซี ยู เอาร่างกายไปนอนโรงพยาบาลเอาเงินที่หามาได้จ่ายค่าหมอค่ะเอาเงินที่หามาได้จ่ายค่าห้องค่ะแทนที่จะไปจ่ายค่าโรงแรมหรูแทนที่จะไปจ่ายค่าคฤหาสน์แทนที่จะไปจ่ายค่าบ้านกลับไปจ่ายค่าห้อง ไอ ซี ยู กลับไปจ่ายค่าห้องพักแบบ วี ไอ พี ในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนค่ะดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้กินชานพเก้าดีสุด <laughs> เก้าเรื่องกินนิดนึงก่อนนะจ๊ะ แก้วแรกเดี๋ยวมันจะหายร้อนทุกคนกินชานพเก้าต้องกินตอนร้อนๆเพราะอะไรคะกินตอนร้อนๆนะมันไปล้างลำไส้ฟวบฟวบฟวบนะคะอะไรที่มันเป็นไขมันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดชึ่งอย่างเงี้ยค่ะที่มันเอาออกยากที่มันเกาะทำให้คุณป่วยง่ายนู่นนี่นั่นมันจะได้ถูกฟอกถูกล้างถูกขัดถูกอะไรแบบนี้นะคะพูดไปพูดมาเดี๋ยวมันจะเย็น ปิดไมค์ก่อนนะคะ
ระหว่างครูพี่พรทานชานะครับก็สวัสดี
กินวันละสองซองหนึ่งกินสองสองแก้วนะจะได้รู้ว่าอ่ารอบแรกจะเป็นสีแดงรอบสองจะเป็นสีเขียวๆเหลืองๆนะคะอันนี้คือแก้วที่สองแล้วนะคะนี่เห็นไหม พอเทปุ๊บโอ้โหสีออกสีเขียวๆเลย